ชุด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  ไอ้ยา อาราบะโลอาราบะเตอาราบะเตอาราบะเรอาราบะงงเงงเงงเฮ้ย โอ้โห แล้วเราก็โชว์ body โชว์หล่อและโชว์ตัว dolphin Dolphin jumping show ต้องสวยขนาดนั้น แบบไหนอะหวาดเสียวขนาดนี้ ตัวตัวตัวไม่ใหญ่ค่ะ แต่ถ้ามีน้องว่ายผ่านต้องเบรกกึกเลยอะ ถ้ามีน้องว่ายผ่านนี่ต้องเบรกเลยค่ะ เอ้ย ว้า ปรบมือให้ค่ะ แค่ให้เห็น body เพราะที่นี่เขาไม่ได้บังคับนะ เขาไม่ได้ใช้นกหวีดเป่าปิ๊บคุณจะทำอะไรคุณต้องโดดปั๊บโอ้โห นั่นคือการ control ระบบสมองของโลมา แต่ที่นี่เราแบบธรรมชาติ น้องพร้อมน้องมา น้องว่ายตามกันเฉย แบบธรรมชาติแบบนุ่มนวลเลยค่ะ เราไม่ใช้นกหวีดไม่มีเครื่องกระตุ้นใดๆ เราใช้ภาษามือภาษากาย แล้วน้องก็น่ารักเห็นไหมคะ ใครพร้อมก็มาเล่น เหมือนเราเลี้ยงเราเลี้ยงสัตว์ที่บ้านเลย เหมือนกันใช้ระบบเดียวกันแบบครอบ